สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาสุขุทุกคนเนาะมื้อนี้ก็อยู่กันแม่น้ำคิงเนาะหรือว่าสาวหล้าน้อยมื้อนี้ว่างๆบ่มีหยังเฮ็ด <laughs> ก็ส่วนกันมาเฮ็ดน้ำหวานพี่น้องพี่น้องเอ้ยไปตอนนี้ก็เฮ็ดน้ำหวานให้เบิ่งอันนี้ก็น้ำหอนเนาะน้ำหอนโหดหอนเลยแหละลวกสามเด้อ
น่ะ มาอีกแล้วลูกกู
บ่ได้สิบนิ้วไปไปเด็ดตอนคุณไหม
เด่นน้ำอันนั้น
ไปเด็ดน้ำคิงได้ไหม น้ำคิงก่อน
บ๊ายบาย
น้ำหอนจัดเดี๋ยวมาใส่ด้วยโอ้นั่นใส่ปล่อยใส่ทีละน้อยก็เนาะอย่างแบะเข้ามาน้อยเดียวอย่างมันบ่พอเลยเลยไปยืนไกล
มันกล่องเจ้ามันบ่อันนั้นเห็นอันนี้
เฮ็ดน้อยเดียวนะ
แม่นมันบ่เป็นมุมกว้างนี่ทางนี้ก็เฮ็ดขนมพอทางนี้เนาะโอ้ยผู้
เฮ็ดเส้นอันนั้นเนาะเส้นเพิ่นเอิ้นอิหยังแป้งสิงคโปร์หั้นนะ
เบิดคักๆเบิดคักๆกูเบิ่งคักเด้อระวังโคมหมอเลยล่ะ
เส้นใสเส้นร่อน ถ่ายไปเบิ่งตอนคันแล้วเนาะตอนคันแล้วต้มข้าวตะเขียดไว้เนาะข้าวตะเขียดหรือสาคูเปลี่ยนกันขันแป้งกับแม่น้ำคิงเนาะอันนั้น <laughs> สนิงปวดแขน <laughs> น้ำคิงลูกเห็นยังไงนี่ <laughs> บ่ว่าแต่น้ำคิงแต่วันทรายก็แห้งอันนั้นเนาะ
สนะเฮ้ย
ไหลแล้วบ่เฮ้ย
จากมันก็ยังเหนียวอยู่หั่นแหละ
โอ้ยสำเนียงกันไหนเลยเนี่ยมันเหนียวเลยตากรวมจนมันก็แห้งเขาคือเขาเฮ็ดมือนั่นเลย
เอาเบิ่ง
ลองเบิ่งนะป้าใบป้าใบถึงปลาแดกตอนนี้ก็สิปรุงอันนี้ก่อนเนาะปรุงอิหยังสาคูก่อนเขาตะเขียดก่อน
แม่นวันนี้ใส่โก
ชึบชึบชึบ
โอ้ย
นี่เนาะหน้าตาเนี่ยนะก็สิได้เนาะประมาณ
เฮ็ดบ่บางปานใดเนาะเฮ้ย
เออเอาสีนานาเนี่ยเพราะว่ามันอ่อนได้สุดนะเขาเห็ดสุดนะ
อ่ะ
ใส่หัวมึงไง เขาซาคู่เขาก็เดี๋ยวเขาตะเขียดเขาก็เดี๋ยวเนาะ เขาไปด่างเหมืองมันออกเนาะเพื่อให้มันเป็นอะไร เพื่อสิไปใส่ น้ำหวานน้ำหวาน ล้างเหมืองออกแล้วอะไรประมาณเนาะ เดี๋ยวได้ พักไว้ก่อนเนาะ เขาก็สิไปเฮ็ดอันนี้ต่อ ขันแป้งเนาะ เฮ็ดแป้งต่อ แม่ลูกคิงเฮ็ดถ่ายอยู่ เอาเอามาใส่ติแป้ง
กำลังนวด หมอตัวพดตะบ่
มาสิพูด
<laughs> สิเบิดแล้วเนาะ
สิเบิด
สุดท้ายแม่นบ่เฮ้ย
เขาเฮ็ดมาสักพักหนึ่งเนาะกันประมาณ
อืม
เฮ็ดเส้นใหญ่ๆเนาะเผื่อว่า ตากูแบบซาใจโดดทีเดียว
ตัวนอน
ถ้าบ่มีแนวนั้นนะยังก็
อีละ
แนวดีเนาะก็ใส่สากกระเบือ ใส่สากโลด
อย่าเด่นเขาแม่เด้อเด้อ ปิดไว้เด้อคันอิ่มนะปิดไว้เด้อ
พอเด้อพอเด้อพอแล้ว นั่นเด้
โอ้ย เอาเขาจำเขาตะเขียด
หาใส่ได้
เลี้ยงง่ายเลี้ยงดี
หาใส่ได้ ผักก่อน กินลูกจำจำ
สองเซน
สิจะอีกสิจะอีกไอ้กิ๊กไง
จับโดดลูกจับโดด
กินใส่ จับ กิน
เขาจับเขาจับเออบู๊ยสัตว์แสบผู้เต็มคำเขาเฮ้ยโห
เสียเป็นเสีย
โอ้ยคำเขาใหญ่ๆคือไอ้ตะวันนะติ อันนี้คือมันใส่บ่ได้เนาะแข็ง
เห็ดรอบแรก
เอาทิ่ม
แป้งให้มันหมอน เมียเขาเปิดไว้เครื่อง
เดี๋ยวหมอเขาพดเราบ่ได้เบิ่งหมอเขาก่อน ยังยัง ข้างเป็นไอ เดี๋ยวเราหั่นแล้วก่อนเด้อ
เพื่อสิได้ เพื่อสิได้กินนี่ว่าเป็นเรื่องง่ายเด้อ เฮ็ดจนหน้าแดหน้าดำมาซะ
แม่ ยากเติบเนาะ
ยาก คันแป้งพิษนี่ออกหน้าตามันสมว่าเป็นแนวนี้เนาะ
อืม
คันคันเอาขันแป้งพิษนะ หน้าตามัน มันก็สิเป็นคล้ายๆแป้งอะนะ
คัน
แป้งแป้งข้าวปุ้นแป้งขนมจีน
คันเราเฮ็ดบ่เป็นมันก็อันนี้โลดเนาะเสียแป้งโลดหั้นนะผิดหน่อยเดียวก็เสียแป้งโลด
เสียแป้ง อันนี้ยังเกลือไหมนี่สุกนี่ยังเกลือ
แม่
ตัวนี้เขาก็เสียไว้ลวกเนาะไปถ่ายบุกตัวเขาลวกเนาะ
โอเค
เอาลงหมอ บ่เฮ้ยบ่ได้ถือ ทาเส้นใส่เนาะจะเอาขึ้น เขาใส่ถ่านเนาะมันก็ได้แบบว่า บ่โพดแห้งปานใดเนาะ ทาเส้นใส่ ทาเส้นใส่ เส้นเขา ใส่เป็นทีละเอียด ตักผัก นี่เนาะแค่นี้ นี่เนาะ หน้าตาเขาก็จะได้เส้นประมาณนี้ คันคนไทยเขาก็เอิ้นว่าเส้นอิหยัง แป้งสิงคโปร์เนาะ แม่นบ่วะ แบบ รถเอ้ยบ่แม่นรถช่องสิงคโปร์ว่าซั่น คันผู้ใดอยากเบิ่งวิธีเฮ็ดเนาะไปเบิ่งในอันน่ะ YouTube เนาะสาวนี้ก็บ่จักสิบอกสาวนี้ก็บ่จักสิอธิบายคือกันเนาะ
ลาเองใส่หน่อยเดียวมันยามันยังมัน
เนาะ
อืม
น้ำหวาน น้ำหวานแล้วแล้วก็หน้าตาก็ว่าสิเป็นจั่งซี้เนาะ
จะไปกินอยู่
ใจเย็นใจเย็นหม่ำก็จั่งหม่ำอันนี้เนาะ
เนี่ยนี่แด้เขาตะเขียดใช่สิ
แป้ง แป้งที่สาวหนิงเฮ็ดเนาะอันนี้ อันนี้ก็เป็นสาคูกับรสซองสิงคโปร์เนาะแซ่บบ่ซั่นเอาซิมาเลย
เออพอมาเขาไปใส่เบิดเนาะลูกสาวกูหยิบหน้าต่าง
ยิ้มหวานเนี่ยแต่ว่ายิ้มหวานเนี่ยยิ้มหวานยิ้มหวานบ่เป็นนี่เนาะเรียบกับหน้าตาสุก็เป็นเนี่ย
มันธรรมดาเนาะบ่ได้
ธรรมดาแบบเฮ็ดกินมันวันว่างๆเนาะมันสิจดแล้วคือสิฮ้อน
เป็นตะมันอยู่หวานอยู่บ่
เอาว่ะอืม
แต่ว่าคันมันอันเช้าเย็นนี่แห้งสิหวานเด้อนี่
บ่พอดีหวานส่ำนี่แบบบ่หวานแรงนะแบบเหมาะเหมาะกับหน้าหนาวเนาะ
เออ <laughs>
พูดอะถ้วยพอนะ
กินเป็นกิน
อืม
ถือว่าแซ่บหลาย
แป้งอันนี้ก็เหนียวนุ่มดีเว้ยเนาะ
ถือว่าผ่านอยู่เนาะหลายเติบอยู่
อืม
ไปโรงบัตรพร้อมเนาะแล้วก็ให้เอื้อยน้องพ่อแม่กินนำ
ตักลงบัดแล้วก็แจกเลยเนาะแถวนี้เลยเนาะกินมาเบิดดอกมันหลาย
แม่น
เจ้าหน่อยลงสตอรี่ไปกับหมู่ก็ว่าโอ๊ยกินแน่กินแน่กินแน่สินะ <laughs> ก็สิกินผู้เดียวก็บ่ได้เนาะก็ต้องแบ่งอีกอืมพอแล้วเฮ้ยพี่น้องแม่มาคิงกิน
แซ่บแซ่บพี่น้อง
แบบ อืม
ถ้วยที่สอง
เสียงแห้งแน่เสียงแห้งแน่ <laughs>
ถ้วยที่สองถ้วยที่สอง
แม่น้ำคิงเพิ่นว่าเพิ่นกินถ้วยที่สองอะเนาะ
เบิดไปได้ถ้วยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดตั้งแต่ตั้งแต่เก้าโมงเนาะ
เต่าเนาะ อืม
แบบเฮ็ดแบบเรื่อยๆแบบแป้งก็เฮ็ดเรื่อยๆไปจังซั้น
ใส่เวลาลนอยู่เด้เนาะ
อือเพื่อเคี้ยวเพื่อหยังเนาะ
อืม
แซ่บ <laughs> กินไปแต่แซ่บแต่นัวไอ้โทน
เขินกล่องใหม่
<laughs>
โอ้ยเขินกล่องใหม่
แม่นบ่คิงบ่ได้แต่งหน้านะมื้อนี้แบบ
แม่
รีบๆแบบรีบๆแต่ว่าเช้านี้กันแต่งหน้าแต่งหน้าแต่ว่าออกเบิดแล้วเรียบร้อยแล้วเพราะมันร้อนเนาะ
ถือว่าผ่านได้ฝีมือ
แซ่บว่าซั่น
หวานจนแหดคอ เพราะว่าข้อยบ่ค่อยมักหวานปานใดเดะ
บ้า
ปานน่ะสั่งเพิ่นอันนั้นซื้อกะทิมาใส่อีก
เออๆๆเนาะตอนนี้สาวหนิงก็ได้กินเดะเลยเนาะกับ เนี่ยแม่น้ำคิงแม่น้ำคิงทำเบิดสองถ้วยเนาะ
บ่รับ
อ่า สาวหนิงก็หาก็ไปกินข้าวมาเด้อสาวหนิงหาก็กินถ้วยเดียวเนาะ เอาเป็นว่าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ ขอบใจสำหรับคนที่ติดตามมาเนาะ สบายดี